เริ่มนะครับ ในเรื่องของการวางแผนนะครับ ซึ่งเป็นวิชา สำคัญ ในเทอมนี้นะครับ อาจารย์มีคำสำคัญเกี่ยวกับเรื่องของการวางแผนที่จะต้องนำไปใช้ ในการทำงานหรือว่า นำไปใช้ เวลาเราติดต่อสื่อสาร เวลาเราพูด กับคนอื่นนะจะได้รู้เรื่องนะครับ คำแรกที่อาจารย์จะบอกพวกเราก็คือคำว่ากระทรวง ในวิชานี้ถ้าอาจารย์เอ่ยคำว่ากระทรวง ก็ให้หมายถึงคำ หมายถึงกระทรวงศึกษาธิการ นะครับ หมายถึงกระทรวงศึกษาธิการซึ่งเป็นต้นสังกัด อันดับแรกของโรงเรียน นะครับ หรือสถานศึกษา คำที่สอง ถ้าอาจารย์พูดว่าสพฐ นั้นให้หมายถึง สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ซึ่งเป็นต้นสังกัดรองจากกระทรวงศึกษาธิการลงมานะครับ คำที่สามคำว่าสพท สพทก็หมายถึงสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาอันนี้มีอยู่ทุกจังหวัด นะครับ มีอยู่ทุกจังหวัด จังหวัดสุราษฎร์ธานีก็มีเขตพื้นที่การศึกษาอยู่ ทั้งหมด4เขตพื้นที่ นะ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุราษฎร์ธานีเขต1เขต2เขต3แล้วก็มีสำนักงานเขตพื้นที่ มัธยมศึกษาเขต11นะครับ นั้น รับผิดชอบ ในส่วนของโรงเรียนมัธยม ถ้าอาจารย์พูดว่าสถานศึกษา ก็ให้พวกเราเข้าใจว่าโรงเรียน นะครับ ถ้าอาจารย์พูดว่า ผู้บริหารสถานศึกษา ก็ให้เราเข้าใจถึงคำว่า ผู้อำนวยการโรงเรียนซึ่งเป็นตำแหน่งของผู้บริหารนะครับ ถ้าพูดว่าครูและบุคลากรทางการศึกษา ก็หมายถึงครู และบุคคลที่ทำหน้าที่ในโรงเรียน ในกฎหมายก็เขียนว่าครูและบุคลากรทางการศึกษา เพราะว่าในโรงเรียนไม่ได้มีแต่ครู นะมีผอ.มี ธุรการ มีลูกจ้าง ที่มาทำหน้าที่ในเรื่องของการศึกษาเพราะฉะนั้นเขาใช้คำว่า ครูและบุคลากรทางการศึกษา นะครับ ถ้าอาจารย์พูดว่าผู้เรียน นะก็หมายถึงเขานักเรียนนะครับหมายถึงนักเรียน อันนี้คำ สำคัญที่จะ คุยกันรู้เรื่องนะครับ ก่อนที่เราจะลงลึกถึงบทเรียน ถัดไป มีคนถามว่าการวางแผนคืออะไร อาจารย์เคยสอนรุ่นพี่เรามาเมื่อเทอมที่ผ่านมา อาจารย์ถาม ในห้องเรียนว่าการวางแผนคืออะไร มีนักศึกษารุ่นพี่เรา คนหนึ่ง ยกมือและตอบ ว่าการวางแผนก็คือ ความฝัน เขาตอบว่าความฝัน อาจารย์ก็บอกว่าถูกนะ เราฝันอยากได้อะไร เราฝันอยากทำอะไร นะ คำว่าความฝันเนี่ย เป็นความอยากได้เท่านั้น นะพูดขึ้นลอยๆว่าอยากได้ เงินเยอะๆอยากถูกรางวัลที่หนึ่ง นะ อยากได้ iPhone เนี่ย พูดลอยๆแต่ถามว่าเรามีเงินซื้อไหมไม่มี เราอยากจะทำกิจกรรมอื่นสนับสนุนไหมไม่มี นะเพียงแต่อยากได้พูดลอยๆ อีกคำหนึ่ง การวางแผนคือความมุ่งหวัง นะครับคือความมุ่งหวัง ความมุ่งหวังคืออะไร ความมุ่งหวังนี่ก็คือความอยากได้เช่นเดียวกัน แต่ผิดกับความฝันตรงที่ว่า มีกิจกรรมรองรับ ในตัวของความมุ่งหวังเนี่ยเราต้องคิด แนวทางที่จะไปสู่ความมุ่งหวัง ถ้าเราหวังอยากได้ โทรศัพท์มือถือสักเครื่องหนึ่ง เราต้อง ไปสมัครทำงานก่อน ถ้าเป็นนักศึกษาก็ทำงานเก็บรายชั่วโมงไปก่อน นะมีกิจกรรมรองรับเมื่อได้เงินมาแล้วก็ไปซื้อนะก็ได้ตามความมุ่งหวัง นะ เราต้องวางแผนทำงานก่อนถึงจะได้ของนั้นมานะครับ ทีนี้อีกตัวหนึ่งก็ว่าการวางแผนคืออะไร การวางแผนก็คือปัญหาเช่นเดียวกัน นะปัญหา คืออะไร สงสัยอีกก็ตอบว่าปัญหาคือข้อสงสัยข้อขัดข้อง หรืออุปสรรคในการปฏิบัติงาน ทั้งหมดนั้นคือปัญหา นะครับ ซึ่งมีความแตกต่างจากความมุ่งหวัง นะ มีความแตกต่างจากความฝัน นะ เพราะฉะนั้น3ตัวนี้ ถ้าเอามารวมกัน มันจะเป็น คำคำหนึ่งที่บอกได้ว่าการวางแผนคืออะไร ความอยากได้ แบบมีกิจกรรมรองรับ นะ อยากได้ แต่ เราต้องขจัดปัญหาเพราะฉะนั้น เราต้องมีการวางแผนเพื่อที่จะ ขจัดปัญหาอุปสรรคต่างๆให้หมดไปนะ ทีนี้มาดูข้อสรุป เพราะฉะนั้นการวางแผนก็คือการกำหนดสิ่งที่ต้องทำ เพื่อเปลี่ยนสภาพบางสิ่งบางอย่าง จากที่ สภาพที่เป็นอยู่ให้กลายเป็นสภาพที่มุ่งหวัง หรือเป็นการแก้ปัญหานั่นเอง สมมุติว่าอาจารย์เป็นผู้บริหารโรงเรียน นะถูกย้ายไปอยู่ในโรงเรียนที่ทรุดโทรม นะเก่ามากๆดูในรูปนะ อาจารย์ต้องการให้โรงเรียนนี้เป็นโรงเรียนที่ มีบรรยากาศดีเอื้อต่อการจัดการเรียนการสอนมากขึ้นอาจารย์ต้องทำไง อาจารย์ก็ต้องวางแผน อาจารย์ก็ต้องฝันไปก่อน อาจารย์ก็ต้องวางสิ่งที่มุ่งหวังว่าต่อไปนี้เรามุ่งหวังอะไรมุ่งหวังที่จะได้โรงเรียนหลังใหม่ขึ้นมา มุ่งหวังที่จะทำให้โรงเรียนเก่าเป็นโรงเรียนใหม่ขึ้นมา แต่มันก็มีปัญหาอุปสรรคเราทำอย่างไรเพื่อได้ปัญหาอุปสรรคนั้นหมดไป เพื่อที่จะแก้ปัญหานั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นการวางแผน ก็เป็น ลักษณะ ดังที่พูดมานี้นะครับ ถัดไปครับ ทีนี้มาดูความหมาย เมื่อกี้เขาถามว่าการวางแผนคืออะไรต่อไปแล้ว ทีนี้เรามาดูความหมายกันบ้างความหมายของการวางแผน มีนักวิชาการเขียนไว้ว่าการวางแผน เป็นกระบวนการวิเคราะห์ และตัดสินใจของผู้บริหาร ที่จะกำหนดวิธีการไว้ล่วงหน้าอย่างเป็นระบบ เพื่อใช้เป็นแนวทางปฏิบัติให้บรรลุ ตามเป้าหมายและวัตถุประสงค์ที่กำหนดไว้อย่างมีประสิทธิภาพ โดยนำเอาข้อมูลข่าวสารในอดีตและปัจจุบันมากำหนดหรือพยากรณ์อนาคต อ่านข้อความนี้แล้ว มีความเข้าใจมากน้อยแค่ไหน ถ้าสรุปตามคำข้อความนี้ที่นักวางแผนเขียนเอาไว้อาจารย์สรุปได้ว่า เอาอดีตและปัจจุบันมาวิเคราะห์ นะ วิเคราะห์เพื่อพยากรณ์ว่าต่อไปนี้เราจะอยู่อย่างไร วิเคราะห์โรงเรียนหลังหนึ่งวิเคราะห์การทำงานของครูวิเคราะห์การสอบของนักเรียน นะ แล้ว บอกได้ว่าต่อไปโรงเรียนนี้เราจะอยู่อย่างไร เราทำอย่างไรให้โรงเรียนมันดีขึ้นเราทำอย่างไรให้การทำหน้าที่ของครูดีขึ้นเราทำอย่างไรให้ ผลการทดสอบระดับชาติของนักเรียน สูงขึ้น นี่เป็นกระบวนการวิเคราะห์ เพื่อนำไปตัดสินใจ ในการบริหารสถานศึกษาหรือบริหารโรงเรียนนะครับ อันนี้คือความหมายนะ การฟังคำบรรยายบางทีก็ต้องเลคเชอร์บ้างนะเพราะว่า มัน อาจารย์ก็สรุปจากหนังสือหลายๆเล่มมา ชีทที่แจกไปก็ต้องอ่านนะ